Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Oh mes copines, oh mes copines.
ละครสั้น FC เรื่องตายแล้วฉันลืมปิดแก๊สตอนเดียวจบจ้า ทำกับข้าวดีกว่า ต้องรีบทำแล้วเดี๋ยวต้องไปตลาดอีก ของหมดเต็ม ของหมดตู้เย็นเลย ต้องรีบทำกับข้าวแล้วก็รีบไปตลาด ของหมดตู้เย็นเลย ต้องรีบไปซื้อของจากตลาดมาใส่ตู้เย็นแล้ว โอ้ย ต้องรีบกินแล้วเนี่ย ต้องรีบกินแล้วก็รีบไปตลาดแล้ว เพราะของในตู้เย็นหมด ไปตลาดดีกว่า ไปตลาดดีกว่า นี่ไงตลาด ซื้อน้ำแข็งใส่ดีกว่า ฟู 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 เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาอะไรดีนะ เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาอะไรดีนะ ใส่ใหม่ดีกว่า เฮ้ยมีบ้านไฟไหม้ บ้านไฟไหม้นี่นะบ้านใครเนี่ยหูไฟลุกเต็มเลย หูบ้านใครเนี่ยบ้านไฟไหม้เลย ห้ามเข้านะคะอันตรายค่ะ นักดับเพลิงกำลังดับไฟค่ะ บ้านใครเนี่ยโอ้โหไฟลุกเต็มเลย โหน่ากลัวมาก โห นี่ค่ะเงิน วิ ฉันว่าฉันลืมอะไรนะ ฉันลืมอะไรอ่ะ ลืมปิดน้ำก็ไม่ใช่ จะไม่ได้เปิดน้ำนี่ เอาหมูปิ้งดีกว่า อ๋อฉันจำได้แล้วฉันลืมปิดแก๊สตายแล้วรีบกลับบ้านดีกว่าหุยตอนนี้จะเป็นยังไงบ้านเนี่ยบ้านฉันลืมปิดแก๊สอ่ะโอ้ยทำยังไงดีตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า ตายแล้วจะเป็นยังไงบ้านนี้บ้านฉัน เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ไฟไหม้ บ้านฉันไฟไหม้ เฮ้ย ตายแล้ว บ้านฉันไฟไหม้ อุ้ย บ้านฉันไฟไหม้ บ้านฉันไฟไหม้ ลืมปิดแก๊ส แค่แป๊บเดียวไปตลาดแป๊บเดียวเอง ไฟลุกขนาดนี้เหรอเนี่ย เข้าไม่ได้นะคะ เฮ้ย ทำไงดีล่ะเนี่ย โอ้ยทำยังไงเนี่ย คุณตำรวจให้ฉันเข้าไปได้ไหมคะ นี่บ้านฉันนะคะ บ้านเธอก็เข้าไม่ได้นะเพราะอันตรายมาก เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ ลืมปิดแก๊สจนได้ ไฟลุกเต็มเลยเฮ้ย อุ้ยแมวฉันก็อยู่ในนั้นด้วยนี่นา อุ้ยแมววิ่งออกมาแล้ว เกือบตายไม่เลยแกดีนะ วิ่งออกมาทัน อุ้ย เฮ้ย บ้านตั้งแพง บ้านน่ะ ฉันกว่าจะสร้างเสร็จนะ ตั้ง 10 วันแน่ แล้วก็แพงด้วยบ้านฉันน่ะ โอ้แล้วมันจะมาไฟไหม้อีก ของมีค่านั้นเต็มเลยอะ เฮ้ย นักดับเพลิงค่ะ รีบดับสิคะ เขาได้แล้ว เฮ้ย ไฟหายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ นักดับเพลิง เฮ้ย ดีนะ บ้านฉันไม่ค่อยเป็นอะไรมาก ไม่น่าลืมปิดแก๊สเลยเรา เฮ้ย ปิดแก๊สดีกว่า คุณทีหลังก็ปิดแก๊สด้วยนะ ถ้ามันลามไปบ้านคนอื่นจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ ค่ะค่ะฉันลืมค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็ไม่คิดว่าจะไฟลุกลามขนาดเนี้ย ฉันไปตลาดแป๊บเดียวเองอะฉันลืมฉันขอโทษนะคะ เฮ้ยแต่ดีนะไม่ลามไปพวกบ้านฉันน่ะ โอ๊ย ใจหายหมด ขอโทษด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่อง ตายแล้วฉันลืมปิดแก๊สนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้